สวัสดีลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำคลิป ห้า นาทีมีประโยชน์กับคุณลูกค้ามากบ้านเราอากาศร้อนนะคะเบนแนะนำผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นแบบทาหรือแบบทานนะคะ ก็มีประโยชน์ เพราะว่าลูกค้าส่วนมากจะมีปัญหาผิวคล้ำเสียโดนแสงแดดริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ก็เบนแนะนำตอนนี้ก็ที่แบบทานดีๆ work ๆที่เบนทานต่อเนื่องในคิวคลิปนะคะ ของวีลูโคจะเป็นบริษัทเดียวกันนะคะกระปุกสีชมพูจะมีสารสกัดธรรมชาติ สิบหก ชนิดนะคะ จะเรียกว่ามัลติวิตามินนะคะ Pink Glow Plus คอลลาเจนหนึ่งกระปุกมี สามสิบ เม็ดนะคะ ก็คือปลอดภัยผ่านอย.นะคะ มีเรื่องที่จดแจ้งทุกตัว ส่วนกระปุกเขียวก็คือตัว coconut oil นะคะ แล้วก็ plus คอลลาเจนเช่นเดียวกัน หนึ่งกระปุกมี สี่สิบ เม็ดนะคะ สิ่งสำคัญคือทานง่ายนะคะ วัยรุ่นผู้ใหญ่สามารถทานได้นะคะ เป็นสินค้าที่ปลอดภัย กระปุกสีชมพูเนี่ยจะเน้นฟื้นฟูผิว บางคนที่มีปัญหาคล้ำจากแสงแดดนะคะทำผิวชุ่มชื่น ลดปัญหาหมองคล้ำ ลดรอยฝ้ากระจุดด่างดำ ลดรอยแดง รอยดำสิวด้วยนะคะ จริงๆใจหลักทั้งคู่อ่ะมีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นร่วมด้วยกันนะคะ แล้วก็มีคอลลาเจนด้วย ส่วนกระปุกสีเขียวช่วยผิวผมเล็บกระดูกนะคะ แล้วก็ช่วยลดน้ำหนัก กระดูกไขข้อบำรุงหัวใจนะคะ ช่วยระบบขับถ่าย แล้วก็ช่วยทำให้หลับฝันดี หลับได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็ทั้งสองตัวนะคะ ช่วยลดคอเลสเตอรอล ลดน้ำตาล ลดไขมันไม่ดีในร่างกายด้วยนะคะ ส่วนวิธีทานที่ถูกต้องนะคะ อย่างตัวกระปุกสีชมพู Pink Glow เนี่ย แนะนำให้ทาน สองถึงสาม เม็ดก่อนอาหารนะคะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีจะดูดซึมได้ดี แล้วก็ส่วนในช่วงมื้อเย็นก็ทานเป็นกระปุกสีเขียว coconut oil สองถึงสาม เม็ดก่อนหรือหลังอาหารเย็นก็ได้เช่นเดียวกัน ถ้าเวลาที่ลูกค้าทานคู่กันนะคะ จะส่งผลได้ดีมาก เพราะว่าเป็นตัวครอบคลุมอะค่ะ ช่วยเกี่ยวกับหลายๆปัญหาที่ลูกค้าเป็นนะคะกันนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นดีนะคะ ซื้อ สอง แถม สอง ซื้อ สาม แถม สาม ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเอากระปุกสีชมพู สอง หรือว่าเป็นสีเขียว สอง คละกันก็ได้เช่นเดียวกันนะคะสองแถมสองเท่ากับสี่กระปุกนะคะ เจ็ดร้อยแปดสิบ บาทจะส่งฟรี แล้วก็ สาม แถม สาม อันนี้คุ้มมาก เท่ากับ หก กระปุก เก้าร้อยแปดสิบ บาทจะส่งฟรีนะคะสินค้าใหม่ล่าสุดนะคะ Doctor Jill Advanced นะคะ เรียกเป็นเรียกว่า Melasma Cream แล้วกัน ตัวนี้เป็นตัวเสริมประสิทธิภาพนะคะ เกี่ยวกับคนที่มีปัญหาเฉพาะจุด ฝ้ากระจุดด่างดำเฉพาะนะคะ ปรับสีผิวให้สม่ำเสมอ ป้องกันการเกิดซ้ำนะคะ โดยตรง ขนาด สิบห้า มิลลิลิตร ปกติ หนึ่ง หลอดน่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ มันมีโปรพิเศษคือสามหลอด เก้าร้อยเก้าสิบ บาทจะส่งฟรีคุ้มมาก เหมือนเวลาเราแต่งหน้าค่ะ ใช้แป้งอย่างเดียว ถ้าเราไม่ลงรองพื้นอ่ะ มันก็จะปิดไม่มิดใช่ไหมคะ แต่ถ้าตัวเนี้ยเหมือนเป็นการเสริมเกราะป้องกันนะคะ อ่อนโยนต่อผิวใช้ได้ทุกช่วงวัยด้วยนะคะ แล้วก็ใช้หลังที่เราลงเซรั่ม ไม่ว่าจะเป็น Doctor Jill เซรั่ม หรือว่าตัว Hyalu Dark Spot อยู่แล้วค่ะ ใช้ตัวนี้เป็นตัวระดับที่สองเนอะ แล้วพอซึมแห้งเรียบร้อยแล้ว เราก็ใช้กันแดดลงตามปกติได้เลย แต่ตัวนี้ใช้เฉพาะจุดที่ลูกค้ามีปัญหา เป็นตัวเสริมการทำงาน แต่ตัวหลักของเราลูกค้าก็ต้องใช้เป็น Doctor Jill Advanced Serum หรือตัว Hyalu Dark Spot นะคะ เป็นตัวแรกอยู่แล้วที่เราต้องใช้ คืออย่างตัว Hyalu Dark Spot ตัวนี้มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระลดริ้วรอยนะคะ ขนาด สามสิบ มิลลิลิตร ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ลดการระคายเคืองผิว ทำให้ผิวกระจ่างใสนะคะ แล้วก็อ่อนโยนด้วย เน้นความปลอดภัยอ่อนโยนต่อผิวนะคะ ขนาด สามสิบ มิลลิลิตร แล้วโปรโมชั่นดีนะคะ ก็คือตอนนี้เป็นจัดโปร หนึ่งแถมสอง สองแถมสาม นะคะ ก็คือ Hyalu Dark Spot หนึ่ง แถมกันแดด สอง หลอดนะคะ หกร้อยห้าสิบ บาทจะส่งฟรี แล้วก็ Hyalu Dark Spot สอง แถมกันแดด สาม หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทจะส่งฟรีนะ Dr.JiLL รุ่นใหม่ Dr.JiLL Advanced นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเพิ่มความชุ่มชื่น ยกกระชับ ลดริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำ เพิ่มความยืดหยุ่น กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะ แล้วก็ลดสิว ฝ้ากระจุดด่างดำ ผิวกระจ่างใส โปรโมชั่นที่เบ้นจัดปกติอะราคาเต็มมัน สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ จัดโปรอยู่ที่ หนึ่ง ขวด หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สอง ขวด สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท สำหรับลูกค้าประจำนะคะ เพราะว่าปกติแล้ว สอง ขวดลดแล้วจะเป็น สองพันสี่ร้อย แต่รอบนี้เบ้นยังทำโปรให้ เพราะว่าจะรวมยอดกับลูกค้ามาถัวเฉลี่ยกันจะได้ในราคาประหยัดขึ้นนะคะ ทั้งสองผลิตภัณฑ์ใช้ได้ทุกสภาพผิวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผิวแห้งผิวมันผิวผสมผิวแพ้ง่ายผิวสารสเตียรอยด์คุณแม่ตั้งครรภ์ก็สามารถใช้ได้ด้วย ไม่ว่าจะใช้เซรั่มตัวใดตัวหนึ่งเสร็จแล้วลูกค้าก็ตามด้วยตัว Advanced Melasma ของ Dr.JiLL ตัวนี้นะคะ ทาบริเวณที่ลูกค้ามีปัญหาได้เลย อีกตัวหนึ่งที่แนะนำนะคะ ที่เป็นสินค้าที่ตรงจุดเลยคือ Dr.JiLL Eye Cream นะคะ ตัวนี้เสริมสร้างการสร้างคอลลาเจนนะคะลดริ้วรอยใต้ตาเสริมสร้างระบบการหมุนเวียนนะคะ เติมเต็มริ้วรอย แล้วก็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้โดยตรงนะคะ ก็จัดโปร สอง หลอด เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ขนาด สิบห้า มิลลิลิตร เท่ากับตัว Melasma เหมือนกันนะคะ เพราะไซส์นี้ขนาด สิบห้า มิลลิลิตร เพราะตัว eye cream อ่ะ คนที่มีปัญหาใต้ตาโดยตรงแนะนำให้ใช้ใต้ตาเข้าไปเสริม เพราะว่าจะตรงจุดได้ดีกว่าการทาทั่วหน้าที่เป็นเซรั่มทั่วไปนะคะ สำหรับของ Weyurieco ลูกค้าก็สามารถเลือกได้จะเป็น coconut เขียว หก กระปุกก็ได้ หรือว่า pink gold หก กระปุกเลยก็ได้ หรือว่าจะเป็นเขียวสามชมพูสามก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ในราคาเหมือน หก กระปุกอะค่ะ เก้าร้อยแปดสิบ บาทจะส่งฟรี แล้วก็ปรึกษาสั่งซื้อในช่องทางไลน์ บี อี เอ็น แซด แซด อี วาย สองสาม ได้เลยนะคะ ลูกค้าที่โอนจองนะคะ เดี๋ยวเบนเริ่มจัดส่งสินค้าพรุ่งนี้นะคะ ขอบ